สวัสดีครับผมอารักษ์หาญฤทธิ์ จากเครือข่ายจังหวัดจัดการตนเอง ภาคีเชียงใหม่เพื่อปฏิรูปการศึกษา ขอเสนอแนะด้านการปฏิรูปกฎหมาย ให้มีการกระจายอำนาจด้านการบริหารจัดการด้านการศึกษา ให้จังหวัดเป็นผู้ดำเนินการอย่างที่เชียงใหม่ได้เสนอไปมีสี่หลักการก็คือ หนึ่ง เน้นการศึกษาตลอดชีวิต สอง เน้นพื้นที่จังหวัดเป็นฐาน สาม ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมและสี่ กระจายอำนาจการบริหารจัดการด้านการศึกษามาให้จังหวัดดำเนินการในทุกเรื่องทั้งด้านวิชาการ งานงบประมาณงานบริหารบุคคลและงานบริหารทั่วไป ถ้าหากว่าจังหวัดมีโอกาสบริหารจัดการตนเองด้านการศึกษาอย่างสมบูรณ์แล้ว เชื่อว่าจะแก้ปัญหาวิกฤตการศึกษาและคุณภาพของคนที่ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ